เสื้อแจ็คเก็ต
Die Jacke, Jacket wäre sehr gut. Was noch?
ภาพที่สอง Das Hemd Das Hemd เสื้อเชิ้ตภาพที่สาม
Das Hemd. Weiter.
Die Schuhe
Mhm.
รองเท้าสองคู่ เออไม่ใช่สิรองเท้าหนึ่งคู่พูดผิด ก็
Mhm.
ภาพบนครับ
Sehr gut.
ให้ดู
Okay. Äh, was ist das hier?
อ่า
Ja.
der Turnschuh der Schuh der Schuh die อ่า
Die Turnschuh.
die Schuhe
Die Turn, die Schuhe. Weiter.
อ่า der Rock
Der Rock.
อ๋อ der Rock der Rock
Weiter.
อ่า das T-Shirt
Ja, ja. Next, nächstes.
Und äh, der
Mhm.
die der Hut
Nein.
der Hut
Nein, ist nicht richtig.
äh, die Kappe
Sag nochmal.
die Kappe
Weiter.
die Kappe
Ja, weiter.
Okay der Pullover
Nochmal.
der Pullover
Pullover.
Pullover
เอ๊ะ มันออกเสียงยังไงอะ เออ วอแหวน เพราะว่ามันเป็นคำอังกฤษ เออไม่ใช่เฟอโอเค
อ๋อ
der Pullover. Sehr gut. Ja, weiter.
เอ่อ die Socken
Die Socken. Weiter.
die Hose
Hose ถ้าเป็นถุงเท้าแบบยาวๆขึ้นมาก็คือ Strumpfhose
Dumm
Strumpfhose
Hose
ไม่แน่ใจสระอือหรือสระอูอ่ะ
โอเค
Strumpf น่าจะสระอู Strumpf Strumpf Strumpfhose Strumpf ไม่แน่ใจ ค่อยไปดู Strumpf Strumpfhose Strumpf น่าจะสระอูค่ะ Strumpfhose โอเค was das
เอ่อ die Jacke
Die Jacke ถ้าถุงน่องเรียกว่าไงนะ
โอ้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คำนี้
โอ้โห นานมากลืมแล้วแบบไม่ได้ใส่เลยอะ Strumpfhose น่าน่าจะ
อ๋อเดี๋ยวนะ Strumpfhose นี่คือถุงน่องเหรอฮะไม่ใช่แค่ถุงเท้ายาวๆใช่ไหมฮะหมายถึงว่าเป็นถุงน่องเลยใช่ไหมบางๆนั่นนะ
Strumpfhose เดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมาดูดีกว่า <laughs> ไม่มั่นใจเลยค่ะ Strumpfhose น่าจะถุงน่องด้วยแล้วก็ เออ Hose น่าจะเป็นถุงน่องเนาะเออน่าจะถุงน่องมากกว่า Strumpfhose แต่ว่าถุงเท้ายาวเป็น Socken หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะโอเค Wer ist das? Ich heiße Lisa. Ich habe เดี๋ยวก่อน โอเค du lest lieber.
Where
Du lest เนาะ Ja.
Where is where
Ja.
อ่า where is where
Ja.
um
Das erste.
อ่า Ich heiße Lisa. Ich habe lange
Lange งองูไงคะ N G Ja.
lange Ich habe lange braune Haare und trage
Haare. Ja.
Haare und trage ein lila Kleid. เอ่อ brown
Okay, auf, auf Thai.
โอเค อ่าฉันชื่อลิซ่า ฉันมีผมยาวสีน้ำตาล แล้วก็ใส่กระโปรงสีม่วง ก็คนขวามือบน ไม่ใช่ป่ะ
Okay.
อ่าใช่ใช่โอเค
Weiter.
Ich heiße Peter. Ich komme Peter.
Peter.
Ich komme aus Togo. โทกะเหรอฮะผมอ่านไม่ออกมันโทโก
Togo ก็ตัว O อะค่ะ
อ๋อมันตัวมันมันเล็ก
จ้ะ
Habe เออเดี๋ยว Habe schwarze Haare und trage Jeans.
Was tragt, was trägt er?
โอ้ Trägst
Was trägt er?
Was trägt er? Er trägt Jeans.
Nochmal?
Er trägt Jeans.
Okay. Wo ist er?
โอเค
Dieses hier, gell?
เอ่อ
Ah, auf Thai, auf Thai, sag mal auf Thai alles.
โอเค ฉันชื่อปีเตอร์ ฉันมาจากโทโก โทโกนี่เป็นประเทศแล้วเปล่าผมไม่ไม่รู้
ไม่ไม่สนไม่เป็นไรหรอกค่ะอย่า weiter.
โอเค อ่าฉันมีผมสีดำ แล้วก็ใส่กางเกงยีนส์ ก็คนซ้ายมือบน
Okay, weiter.
อ่า Ich bin Sven. Ich lese gern.
Ich träge
Nochmal bitte.
Ich trage ein rotes T-Shirt und habe blonde Haare. โอเค
Okay, auf Thai.
เอ่อฉันชื่อสเวน ฉันอ่านเก่ง
ชอบอ่าน
เหรอฮะ ฉันชอบอ่าน
หนังสือ ชอบอ่านหนังสือ
อ่าฉันชอบอ่านหนังสือ ฉันใส่เสื้อเชิ้ตฉันใส่เสื้อคอกลม
เสื้อยืด
สี เสื้อยืดคอกลมสีแดง แล้วก็มีผมสีบลอนด์
Sehr gut.
เอ่
Weiter.
อถ้างั้นก็ต้องเป็น
ยังไม่
นี่สิคนล่างขวา
ต่อต่อเลยค่ะแปลแปลแล้วก็ชัดเจนไม่ต้อง <laughs> ครูเจอละอ่ะ
โอเค Ich habe
Ich bin
เอ้ย Ich bin Klaus. Ich habe braune Haare. Trage kurz.
นะ sag nochmal.
Trage kurz เนี่ยนะคำนี้
ก็สระอะไรก็ออกเสียงตามสระเลยค่ะ
Trage kurz blauen Hose.
เอ อสระอะไรคะ
เอ่อ Träge เอ้ย
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> มันเดี๋ยวก่อนสระมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สระมีอะไรบ้างคะ พูดมา มีแค่ห้าตัวหลักๆ มีอะไรบ้าง
R A O เอ้ย R A E O U
อือหือ so ก็ถ้าได้ก็ตามนั้นค่ะ ตามนั้นเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่อังกฤษค่ะ เยอรมันค่ะ อย่าซ้ำ list nochmal
โอเค Ich habe braune Haare. Trage kurz.
คุณหมอ อันเนี้ย
Kurz อ่ะ kurz
คุณหมออ่านทีละสองตัวพอค่ะ แล้วค่อยไป ค่อยไปค่อยไปค่ะ
โอเค
สองตัวเนี่ยค่ะเนี่ย อ่านว่าอะไรคะ
Kurz
ตามนั้นเลยค่ะ อย่า kurze
Brown
อย่า
kurze Blau เออไม่ใช่
ก็ใช่ไงคะ
Blaue
เดี๋ยวถ้าไม่ใช่ครูบอกเอง อืม
โอเค Blaue Hose.
อย่า
Ich mag Fische.
โอเค auf Thai.
ฉันชื่อคลาส ฉันมีผมสีน้ำตาล แล้วก็ใส่ ใส่กางเกงสีฟ้า ฉันชอบปลา
ใส่กางเกงแบบไหนคะ
กางเกง กางเกงขายาว กางเกงขายาวสี
ยาวพูดว่าไงคะ
Lange
Das ist kurz. Kurz แปลว่าอะไรคะ
อ๋อใช่โอเคโอ้ยกางเกงขาสั้น สีฟ้า โอเค
Weiter.
โอเค Ich bin Inge
ไม่ไม่แปลให้จบเลย
อ๋อโอเค ฉันใส่กางเกงขาสั้นสีฟ้า แล้วก็ฉันชอบ